ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ อานนท์ฟาร์มเปิดแบ่ง อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้เลือดร้อย หนึ่งตัวพี่น้องครับเนี่ยฮะที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ยครับ สวยมากพี่น้อง นะฮะวัว ไม่มีขุมไม่มีสะพายนะครับอาจจะ ดูลำบากสักนิดนึงแต่ว่าก็จะพยายามถ่ายให้พี่น้องได้เห็นชัดๆเลย สวยมากพี่น้อง ดูเอาครับผม โลโก้คือ เอ เอ็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของคารูแมนโซแปดร้อย นะฮะ สถานะคือกำลังส่งจดใบเพชรอยู่นะครับ อายุประมาณเก้าเดือนพี่น้องครับ นะฮะเป็นวัวสาว รูปร่างโครงสร้างเนื้อหนัง ครบทุกอย่างเลยพี่น้องนะฮะตำหนิไม่มีนะครับผมและที่สำคัญคือ สวยมากพี่น้องเป็นวัวเทาที่ โอ้ร่างกายเนื้อตัวแบบนี้เฟรมแบบนี้เนี่ยหาได้ยากมากๆนะครับ นะฮะ แม่ก็คือ อ่าเป็นบราห์มันเลือดร้อยอยู่ในฟาร์มของอานนท์นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ฮะ พิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนะครับผมเบอร์โทรติดต่อก็ตามที่ผมขึ้นตรงหน้าจอให้ได้เลยนะครับผม เนี่ยฮะพี่น้องครับ สวยจริงๆส่วนสูงประมาณน่าจะเหยียบเหยียบร้อยสามสิบได้พี่น้องวัวอายุแค่เก้าเดือนนะ วัวอายุแค่เก้าเดือน เลือดร้อยพันแท้นะครับผมใบเพชรกำลังส่งจดนะครับยังไม่เสร็จนะฮะ เนี่ยครับผม สวยจริงๆพี่น้องแต่ว่าวัวค่อนข้างตกใจนิดนึงนะฮะ กระดูก เนื้อหนังหนังอย่างหนาเลยพี่น้องความย่นความหนานี่การันตีให้เลยนะฮะในแบรนด์ของอานนท์นะครับ ดูเอาครับ นั่นนะฮะ ตัวแม่ของเขาก็คือตัวนั้น ใช่ไหม นั่นแหละครับ เอ เอ็น สามศูนย์สาม อ่า เอ เอ็น ศูนย์สามศูนย์ พี่น้องเนี่ยตัวแม่ของเขาแม่ใหญ่เฟรมใหญ่มากนะครับ น้ำหนัก น่าจะ หกถึงเจ็ดร้อย โลได้ตัวนั้นนะส่วนสูงก็ เหยียบเหยียบร้อยหกสิบแล้วครับพี่น้องนั่นคือแม่ของเขานะฮะ นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู ลูกของเขาอีกมุมหนึ่งครับ ครับผมผมให้ดูใกล้ๆชัดๆเลยคราวนี้ เนี่ยครับ ลูกสาวของคารูแปดร้อยอายุเก้าเดือนนะครับ กำลังส่งจดใบเพชรนะครับยังไม่เสร็จนะฮะโลโก้ เอ เอ็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อายุเก้าเดือนใหญ่หนาลึกแข้งขากระดูกใหญ่มากพี่น้องราคาวันนี้บอกไว้ที่ หนึ่งแสน หกหมื่น บาท ต่อรองได้พี่น้องครับ ต่อรองได้ด้วยนะฮะเบอร์โทรตามที่ผมขึ้นให้ได้เลยครับผม สวยจริงๆครับอยากจะให้มาดูตัวจริงในตัวนี้ นะฮะเป็นวัวเทาที่ ลูกคารูแปดร้อยเนี่ยนะครับในเรื่องของโครงสร้างมัดกล้ามเนื้อ ก็คือ การันตีได้เลยพี่น้องครับเอาไปทำแม่บล็อกแม่พันธุ์ในอนาคตได้สบายๆเลยตัวนี้เอาละครับสนใจก็ ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับผม อยู่ที่บ้านบึงชลบุรีครับผม เหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้ สวยๆงามๆแบบนี้อยากจะให้พี่น้องได้เอาไปทำแม่บล็อกแม่พันธุ์เหลือเกินครับผมมีแค่หนึ่งตัวนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ